เรื่องที่สามว่าด้วยรูปและสรีระยนต์ จุดสาม สรีระยนต์จากสรีรวิทยาในปัจจุบัน จุดสี่ระบบประสาทและสมองของมนุษย์ ประสาทรูป อวัยวะที่มหัศจรรย์ที่สุดในร่างกายหรือสรีระยนต์ของมนุษย์ และที่เข้าใจยากที่สุดคือระบบโทรเลขหรือเส้นประสาท กับสถานีกลางของมัน อันได้แก่สมองไขสันหลังสไปนัลคอร์ด และกระจุกของเซลล์ประสาทแห่งอื่นๆกระจุกของเซลล์ประสาทที่ทำหน้าที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเรียกว่าแกงยีอันหรือศูนย์ประสาท ในชีวิตต่ำๆที่มีรูปแบบง่ายๆที่สุด ไม่มีเส้นประสาทไม่มีกล้ามเนื้อไม่มีปากหรือกระเพาะดังกล่าวมาแล้ว ชีวิตเซลล์เดียวดังกล่าวมาแล้วย่อยอาหารได้ทุกๆส่วนเคลื่อนไหวได้ทุกๆส่วนและมีปฏิกิริยากับสิ่งแวดล้อมได้ทุกๆส่วน ระหว่างวิวัฒนาการของชีวิต ได้เกิดอินทรีย์ที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเป็นอินทรีย์ที่มีร่างกายประกอบด้วยเซลล์นับล้านล้านเซลล์ที่ดำเนินการกลมกลืนกันไป และแบ่งงานกันทำ เซลล์บางชนิดมีหน้าที่ย่อยอาหารเป็นพิเศษ บางชนิดทำการสืบพันธุ์บางชนิดทำการเคลื่อนไหว เซลล์บางชนิดทำหน้าที่รับรู้โลกภายนอก จึงกลายเป็นเซลล์ประสาทไปต่อมาเซลล์ประสาทอย่างหนึ่งก็ทำการรับรู้ผัสสะพิเศษอย่างหนึ่ง ดังนั้นจึงเกิดพื้นที่หรือหลุมในผิวหนังขึ้น ที่แห่งหนึ่งรับรู้แสงอีกแห่งหนึ่งรับรู้กลิ่น เป็นดังนี้ตามลำดับไป ต่อมาก็เกิดการรวมศูนย์รับรู้ต่างๆเหล่านี้ด้วยเส้นประสาท nerve fiber ต่อมาก็เกิดสถานีสื่อสารกลาง เป็นสายเส้นประสาท ทำการเชื่อมโยงศูนย์รับประสาทต่างๆกับเนื้อกล้ามและแกลนต่างๆเมื่อเกิดกระดูกสันหลังขึ้นในวิวัฒนาการของชีวิต สายเส้นประสาทส่วนกลาง ส่วนใหญ่ก็ถูกฝังลงไปในนี้ ครั้นชีวิตวิวัฒนาการก้าวหน้ายิ่งขึ้นเป็นลำดับลำดับ ส่วนบนของสายเส้นประสาทกลางหรือไขสันหลังนี้ก็ขยายตัวออกเป็นสมองและมีกะโหลกศีรษะป้องกันไว้ ดังนั้นในร่างกายจึงมีระบบสื่อสารและระบบโทรเลขด้วย มีอวัยวะบางชนิดที่ขับสารเคมีชื่อฮอร์โมนเข้าไปในโลหิตแล้วโลหิตก็นำฮอร์โมนไปยังอวัยวะที่อยู่ห่างไกลเพื่อทำงานตามที่กำหนด จะเห็นได้ชัดว่าระบบสื่อสารแบบนี้ทำงานล่าช้าเกินไป สำหรับสนองความต้องการของชีวิตเราในชีวิตประจำวัน ดังนั้นจึงเกิดระบบโทรเลขอันคล่องแคล่วขึ้น สมมติว่าขณะอาบน้ำเท้าของเราย่ำเอาหินคมๆก้อนหนึ่งเข้า ภายในเวลาเพียงเศษส่วนของวินาทีเท่านั้นจึงมีการส่งข่าวตามเส้นประสาทตรงไปที่เกิดการกระทบไปสู่ศูนย์กลางบางแห่งในไขสันหลัง และจะมีข่าวแอบวิ่งตามเส้นประสาทไปยังกล้ามเนื้อในบริเวณนั้นบังคับให้มันหดตัวเข้าโดยเร็ว เท้าจึงกระตุกกลับเสียจากก้อนหินคมนั้น ในกายของสัตว์ที่อยู่เบื้องต่ำในระดับวิวัฒนาการเช่นปลาหมึกยักษ์ ข่าวที่วิ่งตามเส้นประสาทนี้เคลื่อนไหวได้เร็ววินาทีละแปดสิบนิ้ว ในตัวกบความเร็วอย่างนี้ขึ้นถึงวินาทีละเก้าสิบฟุต แต่ในมนุษย์ข่าวที่วิ่งไปตามเส้นประสาทนี้เร็วกว่านี้มาก คือวิ่งเร็วถึงวินาทีละสี่ร้อยฟุตทีเดียว ในกรณีของมนุษย์ ข่าวทางประสาทมักไปสั่นระฆังในสมองก่อน เพื่อเกิดการรับรู้หรือวิญญาณประเภทต่างๆแต่ร่างกายนั้นดำเนินการไปเป็นส่วนใหญ่ด้วยระบบอัตโนมัติ เราจึงขอกล่าวถึงเรื่องนี้เสียก่อน การกระทำโดยอัตโนมัติของอวัยวะนอกอำนาจจิตใจนี้เรียกว่า reflex action หรือกริยาสะท้อน กริยาสะท้อนคืออาการที่เป็นไปโดยไม่ต้องรู้สำนึก ข่าวตามเส้นประสาทที่เดินไปสู่สมองหรือกระดูกสันหลังได้สะท้อนไปโดยอัตโนมัติไปตามเส้นประสาทคนละสาย แล้วไปสู่เนื้อกล้ามหรือแกลนที่จะกระทำการ เช่นเมื่อมีผงมาเข้าตาประสาทเส้นหนึ่งก็ส่งผัสสะไปยังศูนย์กลางในสมองภายในเวลาเพียงเศษน้อยๆของวินาทีข่าวนี้ ก็วิ่งไปผ่านศูนย์กลางประสาทในสมอง แล้วผัสสะก็วิ่งกลับมายังเนื้อกล้ามที่เปลือกตา ทำให้ตากระพริบกันผงไว้หรือปิดสนิทในทันทีทันใด เกือบตลอดร่างกายของคนเราถูกเชื่อมโยงกันโดยผ่านไขสันหลังด้วยกลไกประสาทอัตโนมัติชนิด สลับเนื้อกล้ามที่ศีรษะและใบหน้าแล้วศูนย์กลางประสาทอยู่ในสมอง เรื่องที่สาม ว่าด้วยรูปและสรีรยนต์ จุดสามสรีรยนต์ จากสรีรวิทยาในปัจจุบัน จุดห้า เซลล์ประสาท เซลล์ประสาทหรือที่เรียกกันว่านิวรอนนั้น ประกอบเป็นร่างที่เป็นเซลล์ กับเส้นที่งอกยาวออกไปนอกเซลล์ หรือที่เรียกว่าเส้นสาย เส้นแต่ละเส้น มีเส้นสายสองเส้นหรือมากกว่านี้ยื่นยาวออกไปจากตัว และที่ปลายเส้นสายนี้ส่วนมากยังแตกเป็นเส้นฝอยเล็กๆเป็นพู่กันอีก ดังนั้นเซลล์ประสาทจึงมีความเหมาะสมที่จะติดต่อซึ่งกันและกันเป็นพิเศษ ในสมองและไขสันหลังโดยเฉพาะ เส้นประสาทแต่ละเส้นมีส่วนยืดออกไป เป็นเส้นละเอียดละเอียดเป็นพุ่ม และเส้นเหล่านี้แซงกันไปมา ในเส้นประสาทที่นำข่าวหรือคำสั่งไปยังเนื้อกล้ามและแกนต่างๆ ปรากฏว่ามีเส้นฝอยละเอียดมากมายรวมกันอยู่เป็นมัดด้วยปลอกหุ้ม ภายในเส้นฝอยแต่ละเส้นมีช่องกลางแล่นตลอดซึ่งเป็นสิ่งลึกลับ นี่เรียกว่ากระบอกแกนซึ่งน่าจะประกอบด้วยของเหลวอะไรบางอย่าง ธรรมชาติของผัสสะที่วิ่งไปตามเส้นประสาท จะเป็นอย่างไรเราหาทราบไม่ แต่เราทราบว่ามีไฟฟ้าเกิดตามไปด้วย แต่ผัสสะที่เคลื่อนไปนั้น ไม่ใช่คลื่นไฟฟ้าแน่ๆ เพราะหากเป็นคลื่นไฟฟ้าแล้วจะมีความเร็วถึงหนึ่งล้านเท่าของความเร็วประสาท เส้นประสาทเหล่านี้ยังประหลาดอยู่อีกอย่างหนึ่งคือ มันไม่รู้จักเมื่อยล้าตราบเท่าที่มันได้รับแก๊สออกซิเจนอย่างเพียงพออยู่ นักสรีรวิทยายังไม่สามารถค้นหาได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีในตัวมันอย่างไร แม้ที่กล่าวว่าเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นก็ยังเป็นปัญหาอยู่ ไม่ว่าจะหลับอยู่หรือตื่นอยู่สายโทรเลขนี้จะมีไฟวิ่งอยู่เสมอแต่นักสรีรวิทยาก็ยังตรวจไม่พบว่ามีความร้อนเกิดขึ้นในการทำงานของเส้นประสาทอย่างไรหรือไม่
I'm
เรื่องที่สาม ว่าด้วยรูปและสรีรยนต์ จุดสามสรีรยนต์จากสรีรวิทยาในปัจจุบัน จุดหก ศูนย์สมอง Brain Center ในกรณีที่เกี่ยวกับก้อนของเซลล์ประสาทซึ่งประกอบเป็นศูนย์ของสมองอันมีความสำคัญยิ่งนั้น การหาได้เป็นไปดังกล่าวไม่ ใครๆก็รู้ว่าเซลล์เหล่านี้รู้จักเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า และต้องการระยะเวลาหนึ่งสำหรับพักผ่อนให้ฟื้นคืนอย่างเดิม อย่างไรก็ตามการนอนหลับเป็นเรื่องที่ยังทำให้เราฉงนใจอยู่ และยังไม่มีทฤษฎีใดที่อาจอธิบายให้เราหายกังขาได้เลย สำหรับเรื่องนี้ ท่านจะได้รับความรู้เพิ่มเติมในบทที่ว่าด้วยความเพลียใจด้วย นักสรีรวิทยาคงตกลงกันได้เพียงว่าความเหนื่อยใจเกิดจากโลหิตวิ่งไปสู่สมองไม่สะดวก ทำให้ออกซิเจนไปสู่สมองน้อยเข้า ออกซิเจนมีบทบาททำให้สมองสดชื่น ฉะนั้นระบบรับรู้จึงเหนื่อยหน่ายลง เมื่อถึงปลายชั่วโมงแรกของการนอนหลับซึ่งเป็นการนอนหลับสนิทจริงๆสมองจะเลิกกระทำการโดยสิ้นเชิง โลหิตจะวิ่งไปจุนเจือกล้ามเนื้อที่เมื่อยล้าต่างๆต่อมาอีก สองถึงสาม ชั่วโมงจะมีโลหิตขึ้นไปสู่สมองมากเข้าและคนเราจะรู้สำนึกตัวเป็นบางส่วน หรือครึ่งหลับครึ่งตื่น แต่เราจะไม่อยู่ใต้อำนาจของปัญญาหากอยู่ในความฝัน ในคนบางจำพวกความรู้สึกตัวในเวลาหลับ จะกลับคืนมาส่วนหนึ่ง คือเกิดมีอำนาจที่จะตอบรับการกระตุ้นได้โดยอัตโนมัติโดยนี้จึงมักจะเดินไปมาใน